พอดีควร ตะเพิ่นได้ย้ายพังน้องสมไปครับ นี่ สังเกตเบิ้ง กำลังสงสัยครับ นี่ครับ ส่งเสียงแล้วพี่น้อง มาแล้วครับ นี่ก็ย้ายมาใหม่คือกันพี่น้องโดนแล้วที่พ่อเห็นสาวน้ำหวานครับ มาแล้วครับ ก่อนชมคลิปฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ FC ช่องสีดอขุนเงินครับผม มือนี้นะครับผมกับสีน้ำผ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับผม มาชมสถานที่ใหม่ของพังน้ำหวานนะครับ กับหนุ่มรูปหล่อพายภูผา แล้วก็พังโบวี่นะครับ ได้ย้าย เข้ามาอยู่พื้นที่ใหม่นะครับผม นี่ครับสาวสวยเฮากะ มาฮอดสถานที่ใหม่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ มองนี่ก็สังเกตเบื้องพื้นที่ครับ นี่พื้นที่ ก็สิแห้งดีเด้อพี่น้อง พื้นดินนี่ก็สิเป็นดินทรายครับสิบ่เหนียว สร้างเฮาก็สิยืนเวลาฝนตกก็สิ สบายโตกลัวอยู่ใต้สะพานครับ นี่ครับน้ำหวานเฮาก็กำลังอาบน้ำ กินน้ำมาเรียบร้อยครับขวดลอยก็ได้ เอาขึ้นมาผูก ไว้ สถานที่หม่องไม้นี่แหละครับที่อยู่หม่องไม้ นี่ก็สงสัยสิขั้นเนื้อขั้นโตแล้วครับ นี่ที่เห็นเป็นน้ำอยู่นี่กะ พุ่นข้างใต้เด้อพี่น้อง เฮาก็บ่ได้ผูกน้ำหวานฮอดดอกครับ น้ำก็บ่สามารถที่สิท่วมลัก หม่องไม้ได้ดอกครับ ขั้นครับน้ำหวานเฮาเกาเกาเกาครับนี่แหละเป็นสัญชาตญาณของช้างพี่น้อง เกาครับใส่มือเกาครับ นี่แหละครับเวลาขั้นของสร้างเพิ่นก็สิเกาแบบนี้แหละพี่น้องใส่ไม้ครับ ใส่ไม้เกา นี่ครับ สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องนี่เกาเกาเกาครับ ฟังพี่ก็สิเป็น สาวโบครับสาวโบ นี่ก็ได้ย้ายมาพร้อมกันกับพังน้ำหวานแล้วครับสามเชือกพี่น้อง กับผู้ผาอีกเชือกหนึ่งครับ ฟังพุ่นก็สิเป็น ผู้ผาครับ ผู้ผารูปหล่อของเฮา นี่ก็ได้หลักไม้คือกันครับมื้อนี้ ครับนี่ก็ น้ำหวานก็ห้องใส่พังน้องสมครับเพื่อนสาวที่บ่ได้เจอกันมาเกือบเดือนแล้วครับ พอดีควร ตะเพื่อนได้ย้ายพังน้องสมไปครับ นี่ สังเกตเบิ้ง กำลังสงสัยครับ นี่ครับ ส่งเสียงแล้วพี่น้อง มาแล้วครับ นี่ก็ย้ายมาใหม่คือกันพี่น้องโดนแล้วที่พ่อเห็นสาวน้ำหวานครับ มาแล้วครับ ครับสงสัยสิดีใจแห้งครับน้องสมกับน้ำหวานของเฮา มือนี้มาเจอกันมือแรกครับ เกือบเดือนแล้วครับที่บ่ได้พ้อกัน นี่ครับสาวสมของเฮากับย่างเช็คแล้วครับวันนี้ มาหาสาวโบอีกครับ ฟังพุ่นก็สิเป็นพังสีนวลครับพังสีนวลกำลังสิเอามากินน้ำครับผม
ไม่แล้วขาว
นี่ครับหมองนี้ก็สิเป็นหมองพัก สำหรับควานช้างครับพี่น้องนี่ครับควานช้างของเฮากับพักผ่อนครับหลังจากที่เดินทางมาไกลพอสมควรพี่น้อง
ลงเลยก็ได้ขาว
นี่ครับ เป็นเถียงนาเด้อพี่น้องเพราะได้หลบแดดหลบฝนยามเว้นครับเวลาเฮามาเลี้ยงช้างนอนเฝ้าช้างนี่แหละครับผม นี่ก็ควานตาครับ
สวัสดีครับ
ครับเป็นจังไดเดินทางมา
ฮ้อนแดดลำเล็กน้อยครับ
โอ้ครับ
แต่ว่ากระสูคือเอาครับผม
สู่คือเก่าเนาะ
ครับ
ครับ ควานอ้วนเป็นจังไดครับ
ครับ สวัสดีครับผม
เดินทางมามื้อนี้เป็นจังได
กะ ย่างมากกะสี เมื่อยๆจังนึงครับผม
อ๋อ ครับ ก็เป็นธรรมดาเนาะบัดนี้เฮาก็สิได้อยู่นี่ตลอดเลยเนาะควานอ้วนเนาะ
กะสิอยู่นี่ตลอดแหล้วครับผม
บัดนี้เพราะว่าเพิ่น เฒ่าแก่
เรียกเพิ่น
ทาทรายเพิ่น
แม่น
ก็ให้เฮาใช้พื้นที่ได้เต็มที่เนาะ
แม่นครับ
ครับ
ได้ให้พื้นที่เต็มที่ครับ เพิ่นได้หอบหม่องปูหญ้าบ่ได้ครับ
ให้ปลูกหญ้าปลูกอาหารให้ช้างนำเนาะ ก็ขอบคุณไปทาง
ครับเสีย
เฒ่าแก่
นะครับเด้อ
เสียท่าทรายเนาะ
ครับขอบคุณ
เจ้าของ
นะครับเด้อเพิ่น
ครับ เจ้าของไอ้ท่าทรายทรัพย์โพเงินเนาะ
แม่นครับเจ้าของท่าทรายทรัพย์โพเงิน
ครับ
เพิ่นเมตตากับชาวช้างหลายหลายครับพี่น้อง
ครับ ก็แต่ก่อนนี่พื้นที่ของสาธารณะของห้วยประแดงไผ่นี่ก็ยังมีหลักช้างหลายอยู่เนาะบัดนี้เพิ่นมาขุดลอกเนาะ
แม่นครับเพิ่นมาขุดลอกเพิ่นมาเฮ็ดใหม่
ครับ
เพิ่นมาเฮ็ดใหม่กันเลย
ขุดออกหมด
ครับขุดคนออกหมดยกออกหมดครับ
ก็เลยบ่มีหม่องผูกหม่องล่ามเนาะ
แม่นครับเรียกว่าหม่องผูกหม่องล่าม
เฮาก็ได้มาใช้พื้นที่นี่แหละครับ พี่น้องใช้พื้นที่ของท่าทรายเพิ่นนี่แหละครับ เป็นที่ส่วนตัวเพิ่นเด้เนาะ
ครับ
ครับ ฟังนี่ก็สิเป็นอาหารเด้อพี่น้องเด้ออาหารที่ควาญช้างได้เตรียมมาให้กับช้างสามเชือกครับ นี่ก็สิมีต้นสับปะรดพี่น้อง ต้นสับปะรด แล้วก็สิมีหญ้าปนเขาครับ ที่เฮาไปตัดมามื้อเช้านี่ครับ แล้วก็สิมีหญ้าเนเปียพี่น้องที่ว่าเฮาเอาต้นเอาลำเพิ่นมาปลูกแล้วครับ แล้วก็เอาปลายไว้ให้ช้างเฮาได้กินครับ นี่ อาหารอุดมสมบูรณ์เด้พี่น้อง นี่รูปหล่อของเฮากะยืนรออาหารละครับผม อ้วนอ้วน
ครับ
เอาหญ้าให้ผู้ผากินจักหน่อยครับ เดี๋ยวสิให้อ้วนอ้วนเอาอาหารเอาหญ้าให้เพิ่นได้กินจักหน่อยครับ สิให้หญ้าเนเปียก่อนพี่น้อง
สวัสดีครับรอกันเร็วครับไปดิครับไปดิครับไปดิครับไปยังครับไปดิครับครับไปดิครับ
ครับก็ฝากพี่น้อง FC ทุกท่านเขาไปติดตามช่องสีดอขุนเงินนำเด้อครับ เด้อฝากกด Subscribe กดกระดิ่งครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆครับ สวัสดีครับ